แมวอะไรนะคะขี้อ้อนขี้อ้อนนะคะ ก็ขี้อ้อนเหลือเกินนะคะสำหรับพ่อเปลือกหอยตัวนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในแมวจรที่อยู่ในปั๊มแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองนะคะแล้วก็พอดีพ่อเปลือกหอยเนี่ยเป็นแมวตัวที่เชื่องนะคะ ก็เลยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อุ้มน้องไปเลี้ยงดู ส่วนอีก5ตัวที่เป็นพ่อแม่แล้วก็พี่น้องของพ่อเปลือกหอยเนี่ยก็ถูกใช้กรงสปริงเนี่ยดักนะคะ เพราะว่า5ตัวนั้นดุมากนะคะ แล้วส่วนพ่อเปลือกหอยเนี่ยก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงได้อ้อนเหลือเกิน แล้วก็เชื่องกับคนเหลือเกินในขณะที่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็อีก5ตัวของเขาเนี่ยดุมากนะคะ นี่คือพ่อเปลือกหอยวันแรกที่ไปรับมาจากจังหวัดระยองนะคะ วันแรกที่เจอกันเนี่ยก็ดูอ้อนขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นแมวที่แปลกตัวหนึ่งนะคะ เท่าที่เคยเจอมานะคะ เพราะว่าอ้อนแล้วก็เลี้ยงง่าย แล้วก็ปกติเนี่ยเวลาแมวที่เจอมาเนี่ยนะคะ เวลาที่พาขึ้นรถเนี่ยค่อนข้างจะโวยวาย แล้วก็จะค่อนข้างกระวนกระวาย หาทางออกจากตะกร้า หาทางตะกายนู่นตะกายนี่นะคะ ส่วนพ่อเปลือกหอยเนี่ยไม่ แล้วก็ดูเป็นแมวที่ติดคนนะคะ แล้วก็อยากอยู่ใกล้ๆคน ก็ยังนึกน่าสงสารตอนที่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย เวลาที่เจอใครเดินมาหาเขา หรือว่าเขาอาจจะเดินไปหาคน ก็อาจจะไปพันแข้งพันขาเขานะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะรักแมว บางคนก็อาจจะไม่รักนะคะ นี่คือภาพตอนที่มาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ก็เกาะกันถ้าสิงได้เนี่ยคงจะสิงกันไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเกาะติดกันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะนอนจะเดินยืนนั่งนอน จะมาพันแข้งพันขาแบบขอให้อุ้มเขา หรือว่าอยากจะอยู่ใกล้ๆคนนะคะ แล้วก็นอกจากอยากอยู่ใกล้ๆเราแล้วเนี่ย ก็ไม่อยากให้ตัวอื่นเนี่ยมาอ้อนเรา ไม่อยากให้ตัวอื่นมาเข้าใกล้เรานะคะ นอกจากบางตัวนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มคุ้น แล้วก็เริ่มมีเพื่อนที่จะอยู่ใกล้ๆได้บางตัวนะคะ ก็นี่คือพ่อเปลือกหอย และนี่ก็คือพ่อหมูสามชั้นอีกตัวหนึ่ง พ่อหมูสามชั้นเนี่ยก็เป็นแมวที่เลาะอยู่ริมรั้วข้างบ้านนะคะ มาขออาหารกินด้วยลักษณะท่าทางมอมแมมสกปรกมาก แล้วก็มีบาดแผลที่หางเนี่ย ถ้าหากไม่ได้เจอกันเนี่ยหางคงเน่าแล้วก็หลุดขาดไปแน่ๆเลยนะคะ ก็โชคดีที่ได้มาเจอกัน ส่วนนี้คือแม่สงกรานต์กับลูกน้อยของเขานะคะ น้องป้าป้า ซึ่งปกติเนี่ยแม่ลูกในบ้านผู้กองเนี่ยมีอยู่หลายคลอก แต่คลอกของแม่สงกรานต์เนี่ยจะไม่ค่อยสูงสิง ไม่ค่อยรักแสดงความรักกันเท่าไหร่นักนะคะ นี่ก็เป็นภาพที่เห็นในบ้านนะคะ แล้วส่วนน้องหมูสามชั้นเนี่ยอาจจะมีขี้ตาเกิดกังบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะดูแลน้องๆได้ไม่เต็มที่นักนะคะ แล้วพ่อหมูสามชั้นนี่ก็จะเช้าตื่นมาเนี่ยจะมีขี้ตาทุกวันนะคะ บางวันเนี่ยก็ถ่ายให้ดูกันเรียวๆไปเลยนะคะ ว่าธรรมชาติของน้องๆเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วที่น้องมองออกไปนอกบ้านเนี่ยนะคะ ก็คือช่างเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะคะ แล้วก็กรงยักษ์ของน้องๆเนี่ยก็จะถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไป แล้วเช้าวันนี้นะคะ เปิดประตูบ้านออกไปเนี่ยก็มีน้องตัวหนึ่งเนี่ยหลุดไป
อ่ะถอยแม่ดิถอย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 ก่อน ห้ามออกนะ เฮ้ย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 ลงมาลงมาช่วยด้วยช่วยด้วยอย่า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 นะลูกมาเลยมาเลย ช่างมานี่มาเร็วเร็วมานี่หาแม่เร็ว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 นู่นนู่นไปไม่ได้ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้โอ้โอ้กลัวกลัว ไปไปเข้าบ้าน โอ้ ฮึบ เออเออไปไปเข้าบ้านนะ อ่ะเปิดเปิด อ่ะไปฮึบอ่ะไปฉีดฉีดน้ำ ไป
ใจหายใจคว่ำทีเดียวนะคะ น้องบางตัวเนี่ยหลุดได้นะคะ อย่างเช่นน้องพบรักหรือว่าน้องที่เคยอยู่กับผู้กองมาก่อนหน้าที่จะทำบ้านเป็นระบบปิดเนี่ยเขาก็จะเคยชินกับการเลี้ยงระบบเปิดนะคะ แต่ว่าน้องบางตัวเนี่ยหลุดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไปไหนไม่ถูกเลย แล้วเขาถ้าโดนหมาไล่กวดเนี่ยนะคะ เขาก็จะเตลิดไปแล้วก็อาจจะหาทางกลับบ้านไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ช่างทำบ้านอยู่ผู้กอง ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ให้น้องๆเนี่ยหลุดออก เพราะฉะนั้นเวลาที่ตอนนี้เหลือประตูเปิดปิดไว้เพียงประตูเดียว ซึ่งจริงๆแล้วประตูบ้านเนี่ยมีหลายประตูล็อกหมดเลยนะคะ เหลือช่องทางที่จะเปิดเข้าออกบ้านได้เนี่ยแค่ทางเดียว เพื่อป้องกันไม่ให้น้องๆเนี่ยหลุดรอดออกไป แล้วถ้าจะหลุดรอดออกไปแบบเนี้ยเราก็จะเห็นแล้วก็จะสามารถจัดการน้องๆได้นะคะ แต่ว่าผู้กองเนี่ยจะมีอีกวิธีหนึ่งคือการใช้สเปรย์น้ำเนี่ยฉีดเลยนะคะ เวลาที่เราจะเปิดประตูเข้าออกบ้านกัน น้องๆก็จะหนีไปให้พ้นจากประตูนั้น แล้วเราจะเปิดประตูเข้าออกบ้านกันได้สะดวกโดยที่น้องๆเนี่ยก็จะไม่วิ่งสวนประตูออกไปเวลาที่เราจะออกจากบ้านนะคะ ก็เป็นชีวิตในช่วงนี้นะคะ อาจจะยากลำบากสักนิดนึง อาจจะสัก10วัน ทุกอย่างก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่ว่าจะการขยายบ้านของน้องๆก็จะเห็นภาพเดิมๆของน้องๆในการอยู่แต่ภายในบ้าน แล้วก็จะหลับนอนรวมๆกัน อาจจะดูน้องแมวเนี่ยดูหนาแน่นไปหน่อยนะคะ ช่วงนี้แล้วเดี๋ยวบ้านเนี่ยถูกขยายตัวบ้านออกไปน้องๆก็จะได้กระจายกันไปนะคะ จะไม่แออัดแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ ยิ่งเวลาที่ผู้กองอยู่บ้านเนี่ยเหมือนเขารู้สึกแฮปปี้มีความสุขนะคะ ต้องอดทนกันนิดนึงนะคะ ทั้งน้องแมวในบ้านผู้กองทั้งผู้ติดตามผู้กองนะคะ ก็ได้เห็นเนี่ยน้องๆก็ยังอยู่ดีมีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกจำกัดบริเวณอยู่ในที่แคบกว่าเดิมที่เคยอยู่นะคะ นี่คือน้องเปลือกหอย ก็จะเห็นว่าเนี่ยตรงไหนที่ผู้กองอยู่เนี่ยก็คือขออยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆเนี่ยเขาก็บางตัวก็นั่งรอกินอาหาร บางตัวก็นอนแล้ว บางตัวก็จะอยู่ในครัว แล้วก็จะมีจริงๆแล้วในบ้านเนี่ยมีซอกซอยมีมุมบ้านอยู่อีกหลายมุมบ้านนะคะ ซึ่งบางทีก็อาจจะถ่ายให้เห็นได้ไม่ครบนะคะ แต่น้องๆเนี่ยมีทางที่เดินไปมาของเขาได้ ตัวนี้คุณย่าปิ๊นปีนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแมวที่อายุมากแล้วนะคะ แต่ว่าก็สามารถอยู่ร่วมกับ น้องๆนะคะ เรียกว่าลูกหลานเหลนที่เข้ามาในบ้านเนี่ยได้ทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็ปรับตัวได้ดีมากนะคะ คุณย่าปิ้นปิ้นเนี่ยตอนช่วงวัยเด็กวัยรุ่นเนี่ยเป็นแมวที่เกเรมากตัวหนึ่งเลย ไม่แพ้น้องแสนสุขเลยนะคะ แต่น้องแสนสุขในตอนนี้พอถูกจำกัดบริเวณ เขาก็มีนิสัยดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือพี่หมื่นนะคะ น้องๆหลายตัวเนี่ยก็เติบโตขึ้น แล้วก็จะมีน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทดแทน แล้วก็เติบโตขึ้นมาเช่นกันนะคะ ตอนดูน้องๆเล็กๆเนี่ยก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ แต่พอเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องๆก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้าง คือน้องร้อยล้านนะคะ เป็นแมวพันธุ์ที่ถูกทิ้งมา ก็เลยอาจจะดูสวยกว่าเพื่อนเป็นพิเศษนะคะ นี่คือพ่อดอกมะลินะคะ ก็เป็นแมวจรที่เลาะๆมาริมรั้ว ข้างๆบ้านอีกเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนน้องหมูสามชั้น จะมาก่อนน้องหมูสามชั้นเนี่ยสักครึ่งปีได้นะคะ แล้วก็จะมาด้วยวิธีที่แตกต่างกันแหละนะคะ เขาก็ต้องใช้ชีวิตในการเป็นแมวจรของเขานะคะ ไปเรื่อยๆ พอเปลือกหอยมาแล้วนะคะ ก็จะมาคอยแทรกแซงคอยเบียดเบียนเบียดอยู่ใกล้ๆตลอดเวลานะคะ สำหรับพ่อเปลือกหอยเนี่ยชอบอยู่ใกล้ๆคน แล้วก็ จะพอตัวเองได้อยู่ใกล้คนปุ๊บเนี่ย ก็จะพยายามที่จะเขี่ยตัวอื่นเนี่ยออกไปให้ไกลๆนะคะ น่ะเกเขาแล้วนะคะ เหมือนจะพยายามกีดกันไม่ให้น้องๆตัวอื่นเนี่ยเข้ามาใกล้คนนะคะ น้องลูกพีชนะคะ ก็โดนน้องเปลือกหอยเนี่ยเกเรไปเล็กน้อย น้องแมวแต่ละตัวเนี่ยนิสัยก็ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างพ่อเปลือกหอยเนี่ยผู้กองก็ไม่ค่อยเคยเจอแมวแบบนี้นะคะ แมวที่อย่างพ่อเปลือกหอยเนี่ยผู้กองคิดว่าเป็นแมวที่สามารถพาไปเที่ยวได้ทั่วโลกเลยนะคะ ถ้ามีสายจูงสักเส้นหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้อุ่นๆน่ารักน่ารักนะคะ ไปเที่ยวได้เลย แล้วก็จะสามารถนั่งรถลงเรือไปไหนก็ได้นะคะ พ่อเปลือกหอยเนี่ยซึ่งเป็นแมวที่ผู้กองค่อนข้าง ไม่ค่อยเจอนะคะ บางตัวเนี่ยแค่ขึ้นรถไปหาหมอเนี่ยก็โวยวายแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือใดๆ ในการที่จะเคลื่อนย้ายเขาผิดที่ผิดทางเนี่ย เขาก็จะผิดกลิ่น แล้วเขาก็จะเกิดความกลัว เกิดความหวาดระแวงนะคะ แต่พ่อเปลือกหอยเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาคอยดูกันต่อไปว่าชีวิตของพ่อเปลือกหอยเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกเม้นท์ทุกการติดตาม หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ หรือว่าทรายแมวนะคะ ผู้กองยินดีรับนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็ยินดีนะคะ แล้วผู้กองได้แจ้งที่อยู่ แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นต์แรกนะคะ สำหรับการส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้าน หรือว่าส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายนับร้อยตัวเลยนะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแมวจร แล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
<laughs>